อะอะหยุด สูบบุหรี่ในสถานบริการสาธารณสุขและส่งเสริมสุขภาพมีความผิด อะอะหยุด สูบบุหรี่ในสถานศึกษามีความผิด อะอะนี่ก็หยุด สูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะใช้ประโยชน์ร่วมกันมีความผิด อะอะนี่ก็หยุด สูบบุหรี่ในยานพาหนะ และสถานีขนส่งสาธารณะมีความผิด อะอะนี่ก็หยุด สูบบุหรี่ในบริเวณศาสนสถานปฏิบัติธรรมในศาสนาและนิกายต่างๆ มีความผิด รู้ไว้สถานที่สาธารณะปลอดบุหรี่ พบเห็นผู้ละเมิดโทร
025903342
ร่วมดับบุหรี่โดย สสส.